คืนวันอังคารฟ้าเริ่มมืดลง ตอนนี้มีเรื่องราวมากมายเรื่องของวิญญาณที่กลับมามีชีวิตถูกเล่าอีกครั้ง
เอาล่ะสวัสดีครับคุณผู้ฟังผู้ชมผู้ดูผู้อะไรก็แล้วแต่ทุกท่าน <laughs> อะไรก็แล้วแต่
อืม
ก็
สวัสดีครับ
วันนี้อังคารเล่าเรื่อง เป็นไม่ใช่รายการสด ใช่เป็นรายการกึ่งสำเร็จรูป
เวฟมาเรียบร้อย
อือหือ
เออใช่ใส่น้ำร้อนก่อนอะไร เอาง่ายๆก็คือไม่ค่อยมีเวลาไป
พี่
stream เป็นหลักเป็นแหล่งเท่าไหร่ก็เลยมาใช้วิธีการอัดคลิปกันแทนเนาะวันนี้ อยู่กับน้องแอนฟิลน้องทศเหมือนเดิมเนาะทักทาย
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อืม ยังยังยัง
เฮ้ยยังไม่ได้ทันเล่า
ยังเอายัง
พี่เพิ่งเปิด
เลย
เพิ่งเปิดรายการจะปิดซะแล้วโอ้โห
เรา เหมือนขี้เกียจอ่ะ มันไม่อยากทำงานกันแล้ว
เอ๊ะ
<laughs>
จริงจริงจริงๆจะพูดยังไงก็ได้แล้วพี่ช่วงนี้ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยกูลงคลิปอยู่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เออกูลงคลิปเรื่อยๆอยู่
อืม
อืม
อืมพี่อืม
อ่ะ โอเคก็อย่างที่ เคยบอกกันไปทุกสัปดาห์ทุกวันทุกครั้งที่ไลฟ์นะครับว่ารายการอังคารเล่าเรื่องเนี่ยเป็นรายการที่เอาเรื่องราวเนี่ยสยองขวัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกิดจากคนสัตว์สิ่งของหรือว่าผีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนำมาเล่าเป็น entertainment เนาะทุกคนมีความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมโปรดใช้จักรยานยนต์ในการรับชมครับ
<laughs> วิจารณญาณ
อืม
<laughs> วิจารณญาณ ไอ้ทศนั่งเงียบกริบเลยพูดไม่ถูกใช่ไหม
โอ้ย
ใช่พี่มุกจะเมื่อกี้จะพูดว่ามุก10 บาท5 บาทเราก็เอาใช่ไหม
โอ้อันนี้หนึ่งสลึงยังไม่ถึงเลย
ครับพี่
อ่ะวันนี้น้องแอนฟิลจะมาเล่าเรื่องให้เราฟังนะฮะ
เฮ้ย
ไม่ได้คุยกันไว้เหรอ
อืม
ไม่
แม่แม่นะก็
ไม่คุยกันไว้เลย
ก็ก่อนจะอัดเลยยังไม่เห็นดิวเลย
อืม
อ่ะ
อืม
โอเค วันนี้ก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกันนะฮะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ คนใกล้ตัวผมเองเนาะ เขาได้นำเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง
อืม
คือพี่คนนี้เนี่ยสมมุติว่าชื่อพี่เอ พี่เอเนี่ยเขาทำงานมูลนิธิ พวก เราไม่พูดชื่อมูลนิธิก็แล้วกันเนาะเพราะว่า มูลนิธิ ในนี้ก็มีหลากหลายเจ้า พี่เอเนี่ยเขาทำงานอยู่มูลนิธิหนึ่ง ซึ่ง ในวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่า เขาเนี่ยก็ทำงานเข้ากะเข้าเวรตามเขาในปกติ อ่ะก็มีเหตุการณ์โทรมาแจ้งว่า เออเนี่ย มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะเขาก็อ่ะโอเคก็ไปตามจุดเกิดเหตุ พอไปเนี่ย
อือฮึ
พอไปเนี่ยเจ้าตัวบอกว่า มันเป็นทางเปลี่ยวมาก ซึ่งมันไม่มีบ้านคนเลยในละแวกนั้นมันเป็นป่าแล้วก็เป็น ทางลาดลงแม่น้ำอะไรอย่างนี้ อ่ะ
อือฮึ
เขาก็ขับไป ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่ง ไปถึงจุดเกิดเหตุแล้ว แต่ว่าก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติอะไร
อือฮึ
อืมไม่เห็นสิ่งผิดปกติเขาก็เลยแบบเอ้ย เดี๋ยวดิทำไม เขาแจ้งเหตุมาแต่มันไม่มีอะไรวะลองโทรกลับไปเบอร์ที่แจ้งเข้ามาดิ พอโทรกลับไปเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือ ดังมาจาก ข้างล่าง ตรงทางลาดลงไปแม่น้ำอ่ะ
อือฮึ
ครับพี่
แล้วเขาก็เลยเอาไฟฉายเนี่ยไล่ส่องแล้วเขาก็เจอโทรศัพท์มือถือ และข้างๆกันเจอมอไซค์นอนล้มอยู่ และถัดมาเจอคนนอนลอยอยู่ตรงแม่น้ำอ่ะ อยู่ในน้ำ
อุ้ย อุ้ยโอ้ my god
พี่
เขาก็เลยแบบ
อืม
พากันลงไปกู้ร่างออกมาก็ปรากฏว่าเสียชีวิตไปแล้ว เออแบบเหมือนกับว่าขับรถตกไหลทางแล้วก็น่าจะล้มน่าจะคอหักตั้งแต่ตอนกลิ้งลงไปอ่ะแล้วค่อยไปตุ่มลงไปในน้ำอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
อืม
ใช่แต่ว่า ไอโอเคแหละการเก็บกู้ร่างอะไรเขาก็ชินแล้วการเก็บกู้ร่างคนเสียชีวิตเนาะ แต่ประเด็นคือใครโทรแจ้ง
อืม
เพราะ
จริงด้วยแฮะ
โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาเนี่ยมันคือโทรศัพท์ของผู้ตาย
ครับพี่
เออแล้วทีนี้จะบอกว่าเอ้ยเข้าใจผิดไปเองหรือโทรเบอร์ผิดหรือเปล่าไม่เพราะว่าในโทรศัพท์ของผู้ตายเนี่ย มันก็มีเหมือนกับเป็นประวัติการโทรว่าโทรเข้ามาในเบอร์กู้ภัยจริงๆในช่วงเวลาไหนเวลาไหน ซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วด้วยซ้ำ
อือฮึ
อืม
เหมือนโทรมาให้มาเก็บร่างตัวเองเนี่ยเหรอ
อืมแปลกดีแปลกดี
อืม ว่าอาจจะใช่นะ
อืมนี่แหละก็เป็นเรื่องราวจากกู้ชีพกู้ภัยนะ
ครับ
เนี่ย ใช่ก็เรื่องราวก็
พี่
จบลงเท่านี้แหละ
อืมครับพี่
โอ้
ยา
มันอาจจะดูเหมือน ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ในมุมมองเรื่องผีแต่ถ้าเรามองในมุมมองว่าถ้ามันเป็นมันก็น่าจะเป็นเรื่องจริงแหละเพราะว่า เขาก็น่าจะประสบพบเจอมาจริงๆแหละ
อืม
อือฮึ
อีกอย่างหนึ่งงานกู้ภัยกู้ชีพอะไรเนี่ยเขาทำงานอยู่กับคนตายอะเนาะ
ครับพี่
อือฮึ
เจอบ่อย
ใช่
อืมแปลกดีแปลกดีพี่
นี่แหละเรื่องกู้ภัยกู้ชีพ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนคอแห้ง
แปลกดีนะผีใส่เออผีใช้สมาร์ทโฟน
ไอสัตว์ไอ้กูขำ ผีใช้สมาร์ทโฟน
โอ้ย
<laughs>
ดีอะ ผีใช้สมาร์ทโฟน
เกินหา
ไอสัตว์เอ้ย
ครับพี่ อืม
อ่ะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะไปเรื่องที่สองกันเลยดีกว่า
อือฮึ
เนี่ยปกติรายการอังคารเล่าเรื่องเนี่ย แทบทุกสัปดาห์เลย จะต้องมีเรื่องจากภาคเหนือ มาตลอด ซึ่งก็
บ้านผมอีกแล้วเลย
ไม่ได้ตั้งใจจะหาด้วยนะ ไม่ได้ตั้งใจจะหาเจาะจงว่าต้องเป็นเรื่องของภาคเหนือ แต่มันเจอบ่อยจริงๆ
อือฮึ
อันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของนักท่องเที่ยว จาก ภาคไหนก็ไม่รู้ แต่เขาได้ไปเที่ยวช่วงหน้าหนาว แถวเชียงใหม่ เรื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ชื่อเรื่องมาแต่เดี๋ยวพี่ตั้งให้ว่า ผมจะนอน ละกัน
ว้าว
อือฮึ
ครับพี่
เรื่องราวผมจะนอน เดี๋ยวขอวงเล็บนิดนึงนะเรื่องนี้เป็นเรื่อง เรท18บวกนิดหน่อย เด็กที่ต่ำกว่า18เนี่ยก็ แนะนำผู้ปกครองให้ดีด้วยนะครับ
อือฮึ
ผู้ใหญ่ควรแบบผู้ปกครองควรให้ คำแนะนำพี่ไม่ใช่ให้เด็กไปแค่คำแนะนำผู้ปกครอง
แอนฟิลบอก เหนื่อยตบและปล่อยเลย
<laughs> อืมครับพี่
ก็เรื่องราวนี้เป็นคู่รักคู่หนึ่งแล้วกัน เขาเนี่ยได้ไปแบบว่า เที่ยวที่ภาคเหนือ และทีนี้เนี่ยผู้หญิง เป็น sex content creator
อือฮึ อ่าเข้าใจ
โอ้
คือทำ OnlyFans อะไรอย่างนี้ ซึ่งเขาก็ไปเที่ยวแล้วก็ไหนๆไปเที่ยวก็อ่ะถ่ายงานสักหน่อยนึงถ่ายกับแฟนเนี่ยแหละ
ครับพี่
ก็ได้ไปจัดโรงแรมโรงแรมหนึ่งแล้วกันบรรยากาศดีเห็นวิวข้างนอก พอตกกลางคืนปุ๊บอ่ะก็เริ่มกิจกรรมกันสองคน
อือฮึ
ก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บกำลังแบบนัวๆอยู่ แล้วเหมือนกับว่าระหว่างที่ทำกิจกรรมเนี่ยเสียงมันดัง แล้วก็มีคนเนี่ยตะโกนมาข้างๆระเบียงว่า พี่เงียบหน่อยผมจะนอน ซึ่งเขาบอกว่าเสียงเนี่ย มันเข้ามาในวิดีโอที่อัดอยู่ด้วย
อือฮึ
โอ้
แต่เนื่องจากวิดีโอมันประเจิดประเจ้อไปหน่อยเอามาเปิดดูไม่ได้นะขอโทษที
<chuckles>
<laughs> ครับพี่
เออ แล้วเขาก็ ไม่ได้สนใจอะไรก็พยายาม ถ่ายคลิปถ่ายงานของเขาต่อเพื่อให้เสียงมันเบาลง แต่ทีนี้เนี่ยนึกออกไหมว่ากิจกรรมแบบนั้นเนี่ย พอถึงเวลามันเบรกได้ไม่100%หรอกยังไงเสียงมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อือฮึ
อืมครับพี่
พอผ่านไปสักพักหนึ่งไปอีกแล้วตึงตึงตึง เงียบหน่อยจะนอน เขาก็ ฮึบ โอเค พยายามเบาๆเสียง ก็เหมือนเดิม ค่อยๆดังขึ้นค่อยๆดังขึ้น สักพักเสียงก็เข้ามาตึงตึงตึงเงียบหน่อยจะนอน ทีนี้ผู้ชายมันแบบ ไอ้แฟนของผู้หญิงคนเนี้ย เริ่มโมโหแล้วแบบเฮ้ยอะไรวะคนกำลังแบบฟินๆอะ มาอะไรนักหนาวะ จัดการลุกขึ้นเลยใส่ผ้าอะไรเดินไปเคาะข้างๆห้องก้องก้องก้องเฮ้ยออกมาหน่อยดิเคาะปังปังปัง
อือฮึ
ไม่มีใครออกมา ก็เคาะอีกปังปังปังเคาะอยู่อย่างนั้นอะจนแบบว่า พนักงาน เดินขึ้นมาบอกว่า เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเห็นจากกล้องวงจรปิดน่ะมายืนเคาะหน้าประตูห้องนี้อยู่ เขาบอกก็เนี่ย ผมกับแฟนอยู่กันก็ไม่ได้ เสียงดังอะไรเขาก็เคาะมาบอกผมตลอดว่าให้เสียงดังเสียงดังแบบว่าแบบให้เบาเสียงหน่อย ผมก็แบบเอออะไรเงี้ยเขาก็เล่าไป พนักงานก็แบบอ๋อห้องนี้ใช่ไหมคะ ใช่พี่ห้องนี้เหรอห้องข้างๆผมอยู่ห้องนี้ อ๋อห้องนี้ไม่มีคนนะคะ
ตึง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 
<chuckles>
เขาแบบเงียบ บอกเฮ้ยพี่ ล้อเล่นหรือเปล่า มันจะไม่มีคนได้ไงเมื่อกี้เขายังตะโกนอยู่เลยพนักงานเอาคีย์การ์ดรูดปุ๊บเปิดประตูห้องไป โล่ง ทุกอย่างอยู่สภาพเหมือนห้องพร้อมให้คนมาอยู่อะ แบบไม่มีใครอยู่
อือฮึ
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยคีย์การ์ดอยู่ที่พนักงาน ข้างในไม่มีคีย์การ์ดอยู่แสดงว่าไม่มีคนอยู่ เขาก็แบบเอ้ยอาจจะเป็นห้องฝั่งตรงข้ามก็ได้มันไอห้องเขาอยู่ตรงกลางแล้วมันจะมีห้องซ้ายห้องขวาเนาะ
ครับพี่
พนักงานก็พาเดินไปดูอีกเปิดประตูรูดคีย์การ์ดเปิดประตูไปปั๊บไม่มีคนอยู่ สรุปคือชั้นนั้นทั้งชั้นอะมีห้องเขาห้องเดียว
อือฮึ
โอ้ my god อ่ะครับพี่
โอ้ my god
นั่นแหละแล้วเขาก็เลยแบบเขากับแฟนก็เลยแบบว่า ขอย้ายห้อง แล้ว คลิปนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า ถ่ายไม่จบแต่ก็ยังอัพลงใน OnlyFans ให้ได้ดูอยู่
ดู
อืม
ใช่ซึ่งจะบอกว่าไอเสียงที่มีคนบอกว่าเบาๆหน่อยมันมีจริงๆ
อือฮึ
เช็ดเหงื่อเลย
แต่ไอตรงที่บอกว่า ไปเคาะประตูอะไรอ่ะไม่มีในวิดีโอนะ
อืมอืมอืมครับพี่
อือฮึ
นั่นแหละซึ่งจะบอกว่าพอคลิปนี้โพสต์ลงไปในออนไลน์เนี่ยโดยแฟนของเขาเนี่ย ก็ไม่มีใครสงสัยอะไรหรอกแต่ว่าตัวผู้ชายเนี่ยได้เอาเรื่องเนี่ยออกมาเล่าซึ่งผมขอไม่พูดชื่อแล้วกันนะว่าใคร ไปตามหากันเอาเองนะ
อือฮึ
แต่บอกเป็นช่องที่ไม่ได้ดังอะไรมากคน subscribe น้อยอยู่ผมก็หนึ่งในนั้น
มาว่างส่งมาให้ผมก็ได้นะพี่
เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับฟังนะครับผม
โอเค
เอ้ยเด็ก
เอาผม ผมเข้า18แล้วพี่
ไม่บอกน้องๆไงน้องๆที่เข้ามาฟังในช่อง
อ๋อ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 ไม่ควรนะยิ่งอย่างนะโดยเฉพาะพี่นี่พี่
อืม
เป็นคนไม่ดีเนาะ
ไอ้เหี้ยที่ยอมรับ
ก็สอนน้องๆเลยว่าแบบเอ้ยอย่าทำตามพี่นะ <laughs> อะไรอย่างงี้
อ่ะ
ครับพี่
พี่จะไปเรื่องสุดท้ายแล้วทดไม่ช็อตเมื่อกี้
ก็จะ โอเค
อืม
อ่ะหายยัง
มาเรื่องสุดท้ายแล้ว
เรื่องสุดท้ายแล้ว
อืมอืม
วันนี้3เรื่องพอดีเดี๋ยวจะตั้งชื่อคลิปว่า อังคารเล่าเรื่อง3แพร่ง
ว้าว
ถ้ามี4เรื่องก็4แพร่ง
อืม แต่ถ้ามีแพร่งเดียวพี่
ถ้าแพร่งเดียวก็เรียกทางตรงอะไร
<laughs> เออครับพี่ อืม แน่
อ่ะ เรื่องราวนี้เนี่ย เป็นเรื่องราวของคนเที่ยวผับ ละกัน ซึ่งคนที่เอาเรื่องนี้มาเล่าเนี่ย ไม่ได้เที่ยวผับ เขาเป็นคนขับแท็กซี่
อือหือ
เขาเนี่ยก็ได้ไปขับรถไปรออยู่บริเวณหน้าผับหน้าสถานบันเทิงเพราะว่า มันจะมีแบบพวกคนเมากลับบ้านเองไม่ได้อะไรเงี้ยมาใช้บริการ อ่ะ พี่แท็กซี่คนเนี้ยก็ขับไปรอสักพักหนึ่งเขาก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง เดินมาโบกรถมา เขาก็อ่ะโอเคไปจอดรับ ผู้หญิงคนนั้นก็ขึ้นมานั่งท้ายรถ แล้วเขาก็แบบ เออ โอเคพอผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาก็ นั่ง เขาก็ขับออกมาจากผับ ซึ่งจุดหมายปลายทางเนี่ยระบุไว้ แถวแถวย่าน หนึ่งในกรุงเทพแล้วกัน
อือหือ
ใช่ซึ่งมันจะผ่านบริเวณวัด วัดหนึ่งซึ่ง ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนอยู่ อ้อลืมบอกเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ย้อนไปประมาณแบบ30 ปี40 ปีที่แล้ว
อือหือ
โอ้โหอืม
ใช่เขาก็ขับไป แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเห็นน้องผู้หญิงคนเนี้ย นั่งอยู่ข้างหลัง นั่งก้มหน้าก้มตาไม่พูดอะไรก็เลยแบบ ถามเออมาทำงานเหรอครับหรือว่ามาสังสรรค์ ผู้หญิงคนนั้นก็เงียบ ด้วยความที่แท็กซี่อ่ะจะชวนคุย เออ น้องครับ เงียบ เขาก็สงสัยลูกค้าไม่อยากคุยไม่เป็นไรขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆน้องเขาก็เงียบไป ซึ่งมองกระจกหลังก็เห็นผู้หญิงคนเนี้ยทำท่าแปลกๆนั่งก้มๆเงยๆโยกซ้ายทีขวาทีเบา
อือหือ
ๆเขาก็แบบโอเค คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง แล้วขับ บริเวณ เข้าไปในวัด เพราะว่าบริเวณที่ต้องไปส่งน้องผู้หญิงคนเนี้ยมันต้องทะลุวัดไป อยู่ดีๆผู้หญิงคนเนี้ย พุ่งหน้ามา ด้านข้างคนขับอ่ะเพราะเขานั่งอยู่เบาะหลังอ่ะ แล้วก็แบบเบิ่งตากว้างเลยไอ้คนขับก็ตกใจเฮ้ยอะไรน้อง เขาก็มองจ้องไปข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆถอยเฟดกลับไปเหมือนเดิม
อือหือ
คนขับก็ดูกระจกหลังก็ อะไรวะ แบบท่าทางแปลกๆ แล้วพอเขาขับไปจนถึงจุดหมายเขาก็ไม่ได้มองอะไรนะเขามองทางเพราะว่าทางมันแคบ ก็ขับไปจนถึงจุดหมายเขาก็อ้าวน้องครับถึงแล้วพอหันกลับไป ผู้โดยสารไม่อยู่
จะ
เอาเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
ไม่อยู่เบาะหลัง เขาก็แบบหันซ้ายหันขวา พอจะถอยรถพอจะหาทางกลับปุ๊บ รถเหมือนไฟติดนะแต่อยู่ดีรถดับพึบ
อ้าว
แต่ว่าไฟหน้ายังติดอยู่ แต่สตาร์ทไม่ไป
ครับพี่
อือฮึ แล้วเขากำลังลกๆเขาแบบเปิดกระจกสี่ด้านเลยเพราะว่า ให้แบบเหมือนกับว่าป้องกันรถอบอะ แล้วเขาก็เฮ้ยเป็นไรวะรถเป็นไรวะ สักพักได้ยินเสียงผู้หญิง พี่พี่ พี่คนขับตกใจไม่อยู่แล้วแบบวิ่ง
อืม
พอจังหวะวิ่งปุ๊บหันกลับมาที่รถเห็นผู้หญิงคนนั้นอะวิ่งตามหลังมา คนขับแท็กซี่ก็แบบไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยวิ่งไปสักพักหนึ่งไอ้ผู้หญิงข้างหลังเรียกพี่พี่ไปไหนมาเอาค่าแท็กซี่ก่อน
<laughs>
<laughs>
สรุปก็คือผู้หญิงอะทำกระเป๋าตังค์ร่วง แล้วก็เลยลงไปแบบเหมือนกับมุดใต้เบาะไปหากระเป๋าตังค์พอพี่แท็กซี่หันกลับมาเลยไม่เห็นใคร
โคตรฮา
อืมพีคจริงโอ้ย
<laughs>
เพก เพกเพกซะเพกซะหน้าเกรียมเลย ว่าอารมณ์ประมาณแบบว่าทอดไข่เจียวแล้วเราแบบเรานั่งฟังอะไรสักอย่างอะพี่แล้วนั่งเพลินเนี่ย กลับมาดูกระทะอีกทีไหม้ไปแล้วอะ
แล้วส่วนที่เขาอะยื่นหน้ามาข้างหน้าตอนที่เขาคนขับขับรถเข้าไปอยู่ในวัดอะเขาดูมิเตอร์ว่าราคาเท่าไหร่แล้วจะได้เตรียมตังค์ถูก
อ๋อ
โคตรฮา
แล้วไอ้ที่นั่งไม่คุยกับแท็กซี่อะคือเขาเมาแล้วเขาจะอ้วกเขาก็เลยนั่งเงียบ
<laughs>
นี่แหละเรื่องราวสุดท้ายของอังคารเล่าเรื่องในวันนี้
อืม
นี่
โคตรฮา
นี่ก็ส่งคุณผู้ฟังเข้านอนด้วยเรื่องราวแบบ ตลกขบขันกันไปนะปนๆกันไป อืม
ครับพี่อืม
ใช่เหมือนกับไอ้เรื่องไอ้เข้าลิฟต์อะ
เอ้ยไอ้แคลลิฟอีกแล้วเหรอ เป็นเข้าลิฟ
เข้าลิฟต์แอนฟิลดูคลิปนั้นยัง
น่าจะยัง
น่าจะยัง ลองไปดู
โอเค
ไอ้ทศโดนเรื่องเข้าลิฟต์ไปนั่งน็อตหลุดอยู่ 3-4 นาทีอะ
<laughs>
เอาล่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบคลิปนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ลงไปคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกันได้นะ มีเรื่องอะไรอยากแชร์เนี่ยก็แชร์เข้ามาได้ที่เพจ Facebook Jizo อังคารเล่าเรื่อง นะครับผมหรือว่าจะติดต่อผ่านเมลที่อยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะมีลงเมลไว้อยู่ สามารถส่งเรื่องเล่าผ่านนั้นได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากช่องเล็กๆช่องหนึ่งไว้ในอ้อมอกดวงใจด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็อาจจะพัก live stream ไปนิดนึงเนาะเพราะว่า อาจจะเน้นกลับมาใน เขาเรียกอะไรอาจจะเน้นลงคลิปซะเป็นส่วนใหญ่แต่ก็พยายามจะเอาบรรยากาศแบบเป็นกันเองเหมือนตอน live stream กลับมาอย่างคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปแรก ที่ทำแบบนั้นเนาะแต่ยังไงก็อาจจะมีคลิป2คลิป3ตามมาเรื่อยๆ ยังไงขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะสำหรับวันนี้ผม Jizo ครับน้องแอนฟิล แล้วก็น้องทศ ขอกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
ฉันคือผู้เล่า
ไม่ครับ
แล้วติดต่อครับผม
เรื่องเล่าจากเงา ฉันคือสะพานเชื่อมระหว่างสองเรา ฉันไม่ใช่ผู้พิพากษาแต่คือเสียงของความจริงฉันคือ Jizo ผู้อยู่กับเรื่องวิญญาณทุกสิ่ง